เมื่อกี้ติดดังนึบเลยครับว่า โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไปอยู่ไหนแล้ว โอเคแจ๋วแจ๋วแจ๋วมา เราก็จะทำการปลดไปบางส่วน จะได้ไม่เสียเวลา
จะได้ไม่หนักเราใช่ไหม
เวลาขึ้นไง นี่ก็เขาเรียกว่าหอยนะครับหอยติดหินแต่ที่นี่เขาเรียกหอยบิด เวลาโดน น้ำแล้วมันจะบิดครับบิด
นี่ของแท้นี่
ของแท้คือ
ใช่ไหม
อ๋อนี่ก็หอยลมครับผมหอยลมลอย ไม่ ไม่ใช่ว่าทำเป็นแค่ขับเรือนะครับ สาวก็เป็นแกะก็เป็นครับเป็นทุกอย่างอะครับ ปีนี้ก็ห้าสิบสามแล้วครับ เมียสี่ลูกสี่ครับไอ้คนที่สี่นี่ไม่ได้ตั้งใจหรอกครับ แย่ๆไปงั้นเองอะเสือกโผล่ ไม่รู้มันจะดีใจไหมเนี่ยเมียฉันเนี่ย <laughs> อยากได้ลูกสาวครับจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกสาวแล้วครับ ตกกลางคืนแล้วกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด อะไรของมันไม่รู้ นี่แค่หัวแรกนะครับ เฝ้าคอยน้ำค้างกลางแดดร้อนเรือดี แต่ยังทนรออ้อนวอนขอน้ำใจไม่เห็นมี วันเวลาหมุนเวียนผ่านมันนานเพียงใด ใจหนึ่งปักตรึงใจเธอ
เอาดิ
ใจยังเฝ้ารอ รอเธอสม่ำเสมอฉันรอเพียงเธอคนเดียวสถิตในใจร้อนรนทนอยู่ ดูเธอไม่ข้องเกี่ยวใครเฝ้ารอเพียงไหน จะเกิดศรัทธา อันนี้ก็ปลิงนะครับปลิง ปลิงทะเล ปลิงไม่ได้ดูดเลือดใครนะครับดูนะครับ ลักษณะน่าเกลียดน่ากลัวนะครับตัวหลายตัง วันนี้ฟ้าฝนเป็นใจมากครับไม่ร้อนเลย
เหมือนจะน่ากลัวที่แรก นะ
อยู่ในทะเลมันเป็นได้ทุกอย่างครับ
อืม
เขาบอกว่าอย่าไว้ใจทะเลครับ ทะเลมีคลื่นลมเล็กน้อยถึงปานกลาง ความกระจายเท่าเส้นหมี่ความถี่เท่าเส้นก๋วยเตี๋ยว อะไรกันแน่วะ <laughs> นี่เขาเรียกหอยนะครับหอยหัวขวานนะครับหัวเหมือนกับนกหัวขวานเลยนะครับนี่
ไหน มันเป็นปะการังหรือเป็นอะไร
ฮะ
เป็นหอยเหรอ
อันนี้มันมีเนื้อนะ
ใช่ไหม
ปกติแล้วนะแต่นี่มันตายแล้ว เอาอย่างนั้น สรุปแล้วเอาหอยทิ้งน้ำเอาไอ้นี่ไว้ใช่ไหม
คน เอากระซ่าเหรอ
โอเค
ตัว
ไม่ไม่จับหอยนะจับกระซ้าเดี๋ยวก็เก็บกระซ้าเอาหอยทิ้ง ว่ากันไป กินขาอ้วนเข้าไปอีกนะ
เฮ้ย
ตอนเนี้ยลมมันลากเรือมันลากลากอวน
โอ้มัน
นี่ก่อน ของไปเลยก็ได้จัดให้ นี่เลยเก็บเลยมือวาง
เฮ้ยปูตายเหรอ
นะ
เฮ้ยตายจริง
มันไม่หายใจแล้วอ่ะ
เฮ้ยหลายวันขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ก็บอกแล้วว่าวันต่อวันเชื่อผมสิ บางทีมันติดขึ้นมานะตึกตับตึกตับ ลมเอ่ยลมช่วยผ่านพัดพาดวงใจเธอมาให้ฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นพอพัดเธอผ่านไป
ตายหมดเลยปู
คนที่คอยตรงนี้มันมีเขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใดกันนะ
นี่หอยอะไรครับหอยอะไร โฆษณาให้ดูหน่อยดิ
นี่ก็หอยบิดครับนี่ครับบิดเป็นเกลียวเอสเลยนะครับเนี่ย
มันบิดเกินนะดิ
บิดมากไปมันงอนน่ะ สีสวยมากเลยครับอันนี้สีสวยมากนะครับปิงทะเลนะครับ เข้าใจผิดเป็นดินน้ำมันนะ
เอ้ยธงอะไรอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะวางอะไรกันนะ
ลมมันตีด้วยเราออกมางี้ด้วย วันนั้นเราวางเป็นแนวนุ่นตัดไปนู่น ไอ้อะไรนะ
เกาะ
ไม่ใช่เกาะจุน คือครั้งแรกที่เราเก็บคือเกาะจุนครั้งที่สองนี่เราเลี้ยวเข้าด้านในหน่อยนึงพัทยาปาร์ค
เกาะจน
แหลมพัทยาปาร์คเลย
นี่คนละเหลี่ยมเลย
อืม ไปไม่ถูกเลยหาธงไม่เจอ
เออ